น้องนะครับจากโรงเรียนศรีประดู่นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับภาษีเจริญนิวไทม์จะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งบรรยากาศในการทำกิจกรรมของสำนักงานเขตภาษีเจริญนะครับ วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมนะครับในสโลแกนที่ว่าวัดสวยน้ำใสสิงห์ดำรวมใจพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยนิสิตเก่านักศึกษาจากมหาวิทยาลัยจุฬานะครับ ร่วมกับสำนักงานเขตภาษีเจริญนะครับ และกรุงเทพมหานครนะครับในเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณวัดประดู่บางจากในพื้นที่สำนักงานเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เหตุการณ์เป็นยังไงนั้นนะครับ ตามผมไปเลยครับ
นะครับจากทางสำนักงานเขตภาษีเจริญนะครับในการระดมกำลังนะครับอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับในการทำความสะอาดในการนำถังขยะเปลี่ยนลดโลกลดโลกร้อนนะครับรวมไปถึง นักรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมีเข้าร่วมโครงการ กิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป
ใช่มันก็โต
อุ้ยมือของกูเริ่มสวยแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว
น้องนิสิตปัจจุบันใช่ไหม
ครับผม
อ่าเดินทางมายังไง
อ่านั่งรถบัสมาครับผม
รถบัสมาใช่ไหมครับอ่าเราลองแนะนำตัวเอง
สวัสดีครับ ชื่อดีนะครับ นัทกมลอินทร์อ่า ภาครวสเจ็ดห้ารุ่นเจ็ดห้าครับ
จากที่ไหนจากที่ไหน
อ่าอะไรนะครับ หมายถึงว่า
จากมหาลัย
อ๋อ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
อ๋อวันนี้มาร่วมกิจกรรมจิตอาสา
ครับผม ครับ
วัดสวยน้ำใส
ก็ สิ่งดำ
รวมใจ
ร่วมใจ
อ่าพัฒนาสิ่งแวดล้อมโอเค
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อมาครับมาจากเอ่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะรัฐศาสตร์ครับผมรุ่นเจ็ดสิบหกครับผม อ่าสิงห์อ่าสิงห์ดำน้ำ
วัดสวยน้ำใส
วัดสวยน้ำใสนะครับผม
สิงห์ดำรวมใจ
สิงห์ดำรวมใจครับ พัฒนาสิ่งแวดล้อมวันนี้มากวาดลานบริเวณวัดครับผม
ไปแล้วก็กวาดกวาดเลย
นี่นี่
อ่าวันนี้น้องๆจาก ทีมงาน ศิษย์ปัจจุบันนะครับก็ จุฬาคณะรัฐศาสตร์
ใช่
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้มาร่วมกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ใช่ วันนี้นะคะกิจกรรมก็จะมีกวาดลานวัด แล้วก็มีเก็บขยะ
ครับ
ตามคลองแล้วก็มีทาสีค่ะ มีอะไรอีกนะคะ คุณนายน้อย
อ่า
เอิ่ม
มี
น่าจะครบแล้วนะคะ
มีปลูกต้นไม้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อมีปลูกต้นไม้ด้วยเออลืมไปเลย
เห็น
แล้วก็มีรับประทานอาหารร่วมกัน
อ่า
เช้าสายบ่ายเย็น
เห็น ท่านท่านอธิบดีนะท่านอธิบดีใช่ไหมหรือว่าท่าน
อ่ะน่ะไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เออเห็นท่านมาทำปุ๋ยหมักนะปุ๋ยหมักใช่ป่ะปุ๋ยหมักแล้วก็กวาด
ใช่ค่ะมีทำปุ๋ยหมักด้วย
กวาดลานวัด
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ตัดต้นไม้แต่ตัดแต่งกิ่งต้นไม้
ถูกต้องค่ะมีปลูกต้นไม้ด้วย
ครับผมอ๋อโอเคครับก็น้องๆนี่อยู่ปีไหนกันบ้างฮะ
อยู่ปีสองค่ะ
ปีสองปีสองทุกคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ปีสองนะครับนี่ อ่านี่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 อ่า
สวัสดี
ตลาด อืมอืม นี่นะครับก็คือ มาร่วมกิจกรรมนะเคยมาร่วมกิจกรรมกี่ครั้งละ
ถ้าเป็นกิจกรรมที่สมาคมนิสิตเก่าจัดนี่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของหนูค่ะแต่ว่าถ้าแบบเป็นพวกค่ายอาสาก็ก็ทำบ่อยค่ะทำเรื่อย
อ่า อ่า นะครับทำบ่อยเนาะโอ้
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นมีแบบว่ามีอะไรนะมีบริจาคเลือดทุกอย่างแล้วก็มีอะไรนะที่สุพรรณด้วย
ๆอ่าใช่
ครับครับ
อย่างนี้บางคนก็ได้ไปสุพรรณมาแล้วแต่ว่าหนูยังไม่ได้ไป
ครับ ครับอืมโอเคโอเค ได้ได้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ผัดบ้าง
เขาเขากับนายน้อย
อ่ะไปค่ายสุพรรณสนุกไหม
สนุกค่ะ
อ่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างสุพรรณ
แล้วก็แจกเสื้อก่อนเสื้อเสื้อที่เป็นของสมาคมศิษย์เก่าอ่ะสีม่วง
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เอ่อจิตอาสาไปที่สุพรรณไปกินข้าวกับน้องไป
อ่า ครับ
แจกบริจาคของกับน้องแล้วก็มีปลัด มาเปิดด้วยแล้วก็เจอ
อ่า แล้วเวลาเข้าค่ายเอ่อได้อะไรกลับมาบ้าง
ก็ได้ ได้สร้างสัมพันธ์กับมีมีศิษย์เก่าด้วยได้สร้างสัมพันธ์ระหว่างรุ่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้รู้จักกันใช่ค่ะ
ครับ รุ่นรุ่นพี่รุ่นน้อง ครับผม
แล้วก็แบบ ได้จิตอาสาทำอะไรอย่างงี้เพื่อสังคมค่ะ
อืม อืม แล้วเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ดีมาก
ดีสนุก
สนุกสนุกไม่เหนื่อยค่ะ
สนุกไม่เหนื่อยแต่สนุกอืม อ่าโอเคโอเคอ่ะให้เพื่อนเพื่อนดิ เคยไปกิจกรรมแบบเนี้ยที่ไหนบ้าง
อ่าของหนูยังไม่เคยไปกับของสมาคมศิษย์เก่าเลยค่ะนี่จะเป็นครั้งแรกเหมือนเพื่อนเลยอะค่ะ
ครั้งแรกอ๋อนะครั้งแรกก็จะมีหนึ่งเปิดกิจกรรมเปิดแล้วก็อ่าปลูกต้นไม้
กิจกรรมเปิด ปลูกต้นไม้
ตัดต้นไม้ทำความสะอาดวัด
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็ลงเรือเก็บขยะ
ลงเรือเก็บขยะ
อ่าเนาะลงเรือเก็บขยะก็สนุกใช่ไหม
สนุกมากค่ะ
อ่าเคยเคยอย่างนี้มาก่อนไหม
ยังไม่เคยมาแบบลงเรือเก็บขยะเลยค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกก็คือสนุกมากค่ะ
อ่าอืมก็ อ่า แบบ อยากจะ จะจะไปเล่าให้เพื่อนๆฟังไหม
จะเอาไปเล่าให้เพื่อนๆค่ะแล้วก็แบบถ้ามีครั้งหน้าเอ่อทางศิษย์เก่าบอกว่าจะมีครั้งหน้าอีกค่ะก็จะชวนเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะไปที่อื่นอีกค่ะ
อื ม เคยมาที่เขตภาษีเจริญไหม
ยังเลยค่ะเพราะว่า
อันนี้ครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
เออพี่ฝากไปเล่าให้เพื่อนๆ
ได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยวไปเล่าชวนเพื่อนมาเลยค่ะ
นิสิตนักศึกษาหน่อยนะ ว่า ภาษีเจริญนะจะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะก็จะมีในเรื่องของ อ่าย่านสร้างสรรค์ภูนบำเพ็ญนะครับแล้วก็จะมีคลองคลองนะครับแล้วก็จะมีอ่า เขาเรียกอะไรล่ะ พื้นที่พื้นที่ให้ให้กับน้องๆนักศึกษาที่มาอยากจะมาร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยอ่าพื้นที่สร้างสุขนะครับแล้วก็จะมีสวนสิบห้านาทีรู้จักสวนสิบห้านาทีไหม อ่า
ยังเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้ต้องไปที่อ่าชุมชน เลิศสุขสม ชุมชนเลิศสุขสมจะมีอ่าสวนสิบห้านาทีที่สวยงามแล้วก็เป็นแหล่งอ่าออกกำลังกายออกกำลังกายอ่าประมาณนี้นะครับอ่าเอาใครอยากใคร ทุกคนเลยอ่ะยื่นไมค์ให้ทุกคนเลย อ่ะ
ค่ะ
ประทับใจอะไรกับ ที่มาอันนี้มากี่ครั้งละ
เออหนูครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมอ่าประทับใจตรงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เออประทับใจตรงที่แบบ เออเหมือนเราได้ มา <laughs>
ครับ
ใช่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าได้มาทำอะไรแบบนี้
แล้วมีอะไร ครับแล้วมีอะไรอีกบ้าง อ่า
ค่ะ
แล้วจะ เอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟังใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าก็
วิทัง สวาติโมขัง
หนูไอติมอร่อยไหม ไอติมอร่อยไหมหวาน หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอเคครับผู้ช่วยสองคนแล้วครับตอนนี้ภาษีเจริญ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นการจัดกิจกรรมนะครับอของสำนักงานเขตภาษีเจริญนะครับร่วมกับ สมาคมนิสิตเก่า นะครับ คณะรัฐศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่ผมพาท่านผู้ชมไป ดูที่ผ่านมานะครับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับ